ย้อนอดีตเส้นทางรักนิวเคลียร์เพชรจ้า หลังลดสถานะเหลือแค่คำว่าพ่อแม่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าความสัมพันธ์สามีภรรยานั้นไปกันไม่รอดจริงๆ โดยความรักของทั้งคู่นั้นจะเป็นไปมายังไงไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นความรักของนิวเคลียร์และเพชรจ้าเกิดขึ้นจากความบังเอิญ ที่ตอนนั้นมีผู้ไม่หวังดีปลอม Facebook เข้าไปคุยกับสาวนิวเคลียร์อยู่นานหลายครั้ง โดยมีคนปลอมเป็นดีเจเพชรจ้าเข้าไปคุยด้วยทำให้ดีเจเพชรจ้าตัวจริงนั้นต้องทักไปบอกความจริงกับสาวนิวเคลียร์ว่านั่นไม่ใช่ตน ก่อนจะเริ่มสานสัมพันธ์คุยกันไปเรื่อยๆ แต่ทว่าสาวนิวเคลียร์นั้นกลับไม่ค่อยชอบดีเจเพชรจ้ามากเท่าไหร่ พอด้วยที่เพชรจ้านั้นเป็นดีเจฝีปากกล้าดู bad boy แต่ทางแม่ของเพชรจ้าเองนั้นกลับชอบนิวเคลียร์เป็นอย่างมาก และยุให้จีบจนเลื่อนสถานะจากพี่น้องกลายมาเป็นคนรู้ใจ แต่กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด พอด้วยทางบ้านของนิวเคลียร์เองนั้นก็ไม่ค่อยชอบฝั่งดีเจเพชรจ้ามากเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายความจริงใจก็เอาชนะใจทุกคนในครอบครัวได้จนสำเร็จ ซึ่งนิวเคลียร์นั้นก็ยอมรับว่าตนเป็นคนที่ขี้หึงหนักมาก แถมยังสืบเก่งมากอีกด้วย ตลอด สี่ ปีที่คบกันก็ทะเลาะกันหนักทุกวัน มีช่วงที่เลิกกันไป แต่ก็กลับมาจูนกันได้เหมือนเดิม จนกระทั่งเคยมีข่าวใหญ่โตว่าเลิกรากันในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้งานนี้ฝ่ายเพชรจ้าลงทุนใส่ชุดหมีสีชมพูง้อนิวเคลียร์จนสำเร็จ งานนี้ทำเอาน้ำตาแตกกันท่วมเลยทีเดียว เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เพชรจ้านั้นได้ขอสาวนิวเคลียร์แต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่สมกับเจ้าพ่อสายเปย์มากเลยจริงๆ ที่เจ้าตัวนั้นได้เผยว่าเตรียมการอยู่ สอง สัปดาห์ ทุ่มเงินไป หก หลัก เพื่อให้งานนี้ออกมาอย่างสวยงามและ perfect มากที่สุด พิธีฉลองมงคลสมรสนิวเคลียร์เพชรจ้าถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในธีมงานของ Frozen ซึ่งเป็นการ์ตูนที่นิวเคลียร์นั้นชื่นชอบเป็นพิเศษ จัดงานอย่างหรูหราอลังการท่ามกลางแขกหลายพันคน ด้วยการจำลองบรรยากาศให้เหมือนในนิยาย งานนี้ทำเอาสาวนิวเคลียร์นั้นปลื้มใจอย่างสุดๆ ดีใจมากที่มีวันนี้ ซึ่งในวันนั้นเองเพชรจ้าก็สัญญาว่าจะดูแลนิวเคลียร์อย่างดี ให้เหมือนกับที่คุณพ่อคอยดูแล ให้กำเนิดน้องไทก้าหนุ่มน้อยโซ่ทองของใจ โดยหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้คบหากันเป็นเวลานานถึง แปด ปี และแต่งงานด้วยกันแล้วนั้น จึงตัดสินใจมีลูกด้วยกัน ผ่านการทำเด็กหลอดแก้วมาหลายครั้ง ซึ่งตอนนั้นนิวเคลียร์ตั้งครรภ์ได้มาแล้ว สิบ เดือน แต่ไม่สามารถคลอดเองได้ เนื่องจากไทก้านั้นหัวใหญ่ ต้องทำให้คลอดก่อนกำหนด จึงได้ให้กำเนิดน้องไทก้ามาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนจับสังเกตนิวเคลียร์โพสต์เศร้าไม่ลงรูปคู่หรือสนั่นขาเตียงหักแม้จะมีลูกด้วยกันแล้วเหมือนความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นแต่ช่วงหลังๆก็ไม่มีรูปสามคนพ่อแม่ลูกและรูปทั้งสองคนนั้นออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแถมยังมีแคปชั่นจากสาวนิวเคลียร์ในทำนองว่ากำลังเจอกับปัญหาชีวิตที่หนักอยู่เหมือนกันแต่จะพยายามผ่านมันไปให้ได้จนล่าสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา นิวเคลียร์ได้ออกมาโพสต์ประกาศยุติความสัมพันธ์สามีภรรยากับดีเจเพชรจ้าเป็นที่เรียบร้อย โดยเปลี่ยนเป็นเพื่อนกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว หลังจากนี้จะขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด ยืนยันว่าไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสิน ว่าคนสองคนนั้นจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป เนื่องจากเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้ทั้งคู่นั้นพยายามจนสุดทางแล้ว อยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจ พร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กัน